สวัสดีครับ พบกับผมช่าง Joe DIY นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับกาวตะปูนะครับ จะพามาดูวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็นำไปทดลองใช้งานกันจริงๆกันด้วยนะครับ วันนี้ครับ สำหรับกาวตะปูที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จะเป็น กาวตะปูซูเปอร์พลังยึดเกาะสูงนะครับ ยี่ห้อ Sealex นะครับ รุ่น Fix All SX เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ กาวตะปูจะเป็นกาวสำหรับใช้ยึดติดวัสดุต่างๆนะครับ ใช้ทดแทนของการตอกตะปูหรือว่าเจาะผนังยึดพุกนะครับ แล้วก็ เป็นกาวที่สามารถยึดได้แน่นนะครับ มีแรงยึดเกาะที่สูงนะครับ ติดแน่นตลอดอายุการใช้งานเหมือนกับเราใช้งานตะปูในการตอกลงไปในวัสดุต่างๆนะครับ ดังนั้นเขาจึงเรียกว่ากาวตัวนี้เป็นกาวตะปูนะครับ สำหรับคุณสมบัติเด่นๆของกาวตะปู Sealex Fix All SX เจ็ดร้อย อันนี้นะครับ เนื้อกาวจะเป็นไฮบริดโพลิเมอร์นะครับ สามารถแห้งตัวไวภายใน ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ สามารถนำค้ำยันออกได้โดยไม่ต้องรอข้ามวันข้ามคืนนะครับ แล้วก็จะมีแรงยึดสูงไม่หลุดล่อนออกจากชิ้นงาน แล้วก็เนื้อกาวนะครับ จะเป็นเวลามันแห้งแล้ว เนื้อกาวจะไม่ยุบตัวครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีกลิ่น ตัวนี้จะไม่ผสมสาร โซเวนต์นะครับ ทำให้ไม่มีกลิ่นเวลาเราใช้งานนะครับ แล้วก็มีมาตรฐาน นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ มีมาตรฐาน Low วี โอ ซี นะครับ ก็คือว่าจะไม่มีสารระเหยที่เป็นพิษปลอดภัยต่อผู้ใช้งานแล้วก็ผู้อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น แอล อี อี ดี นะครับ โดย จะเป็นสภาอาคารสีเขียวของสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่า ยู เอส ยู เอส Green Building Council นะครับ เป็นมาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ครับ คุณสมบัติเด่นๆอีกอันนะครับ ก็คือว่าตัวนี้ครับ เนื่องจากเขาไม่ได้ใส่สารโซเวนต์นะครับ จึงทำให้ไม่กัดกระจกเงานะครับ เวลาเราติดกระจกเงากับผนังนะครับ เวลาติดกาวตัวนี้เข้าไปกับ ตัว ข้างหลังของกระจกเงานะครับ ถ้าเกิดมีสารโซเวนต์หรือว่าสาร สารละลายนะครับ มันจะทำให้ข้างหลังของกระจกเงาเป็นรอย เป็นดวงเป็นดวงนะครับ เวลาเราติดกับกระจกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีสารโซเวนต์ผสมอยู่นะครับ จึงทำให้ไม่กัดกระจกเงาทำให้ไม่เป็นรอยนะครับ นี่คือคุณคุณสมบัติเด่นๆนะครับ สำหรับวัสดุที่กาวตะปูตัวนี้สามารถยึดเกาะได้ดีนะครับก็จะมีอย่างเช่น ปูนนะครับ วัสดุที่มีความพรุนสูงนะครับแล้วก็ความพรุนต่ำก็ได้นะครับอย่างเช่นปูนหรือว่าคอนกรีตนะครับที่ทำความสะอาดแล้วนะครับก่อนที่เราจะใส่กาวเข้าไปเราต้องทำความสะอาดชิ้นงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อการยึดแน่นที่ดีนะครับ อย่างวัสดุต่อไปนะครับก็คือว่าติดกับไม้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานเฟอร์นิเจอร์หรือว่างานขอบบันไดแบบนี้ครับก็สามารถติดเข้าไปได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบัวผนังหรือว่าบัวพื้นก็ได้นะครับสามารถติดได้นะครับ หรือว่าจะไปติดกับปูนหรือว่าเอาอิฐมาติดกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถติดได้ดีนะครับรับแรงได้สูงครับ เมื่อกาวเซ็ตตัวแห้งแล้วนะครับตัวกาวนี้จะเป็นเหมือนเหมือนยางนะครับ จะไม่กรอบไม่แห้งแล้วก็ไม่แตกนะครับสามารถยืดหยุ่นได้นะครับตัวกาวตัวนี้ครับ สำหรับวิธีใช้งานนะครับก็เพียงแค่ เราหามีดคัตเตอร์นะครับมาตัดตัวตรงปลายของหลอดนี้ออกนะครับ แบบนี้นะครับ ตัดออกให้มีขนาดให้พอดีนะครับให้เพียงพอที่กาวจะออกมาได้นะครับแล้วก็ สวมหัวที่เป็น หัวลักษณะนี้ครับเขาจะแถมมาให้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรูแบบนี้นะครับถ้าเกิด รูมันเล็กไปเราก็สามารถเอาคัตเตอร์มาตัดบริเวณนี้ได้นะครับตัดเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อให้ รูมันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ติดชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวปืนยิง ไอซิลิโคนนะครับมาใส่นะครับ ก็จะใส่กับปืนยิงซิลิโคนทั่วไปได้นะครับขนาด มาตรฐานทั่วไปครับใส่เข้าไปแล้วก็ แบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่านะครับว่า ความแน่นหนาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ ตามที่เขียนไว้ข้างหลอดนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับติดแน่นแห้งไวใช้งานได้ใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะครับ โดยการนำเหล็กชิ้นนี้นะครับผมจะทากาวบริเวณด้านนี้นะครับแล้วก็นำไปติดตั้งที่ เสาปูนลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วผมจะเอาตัวเองเข้าไปห้อยลองดูนะครับว่าจะสามารถรับน้ำหนักตัวผมเองได้หรือไม่นะครับตัวผมเองหนักประมาณแปดสิบหกกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ ตอนเราติดใหม่ๆนะครับเราก็ต้องอาจจะต้อง จับไว้ก่อนนะครับสักประมาณห้านาทีก่อนนะครับเพื่อให้ เนื้อกาวมันเซ็ตตัวนะครับแล้วเราจึงค่อยปล่อยมือออกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กาวไม่หมดในครั้งเดียวนะครับก็ให้เราหา พลาสติกนะครับมาหุ้มปลายหลอดไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอาเพื่อกันอากาศเข้านะครับ หาพลาสติกมาหุ้มไว้แล้วก็ หาหนังยางมารัดไว้ก็ได้ครับ เพื่อเราจะไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับ พอดีผมมีรองเท้าเก่าๆนะครับพอดีพื้นมันหลุดแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอากาวตัวนี้ใส่ดูด้วยนะครับว่ามันจะติดแน่นดีไหมนะครับ ผมจะลองใส่ดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณสามสิบกว่านาทีแล้วนะครับเลยเลยเวลาที่เขากำหนดไว้นิดหน่อยนะครับ เลยเวลาที่เขาโฆษณาไว้นิดหน่อยครับ เรามาลองดูนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อกาวที่แลบๆออกมานะครับ กดกดดูจะเป็นลักษณะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเหมือนยางพาราเลยครับ นี่ครับ นิ่มๆครับพอดีผมใส่เติมเข้าไปหน่อยเลยนะครับ มันก็เลยแลบออกมาแบบนี้ครับ เนื้อยางจะนิ่มๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมา ปลดตัว ค้ำยันหรือว่าตัว cable tie อันนี้ออกก่อนนะครับดูว่ามันจะสามารถ อยู่ได้หรือไม่นะครับ ผมจะปลดแล้วนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ อืม นี่ครับผมปลดออกแล้วนะครับ ตัวเหล็กสามารถยึดอยู่ได้ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับ แบบนี้ครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่ทำการห้อยนะครับ ผมจะรอเวลาให้กาวแห้งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้กาวเซ็ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แล้วอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกาวกันนะครับ สำหรับสาเหตุที่ผมปล่อยเวลาให้ผ่านประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะเป็นเวลาที่ตัวเนื้อกาวนะครับ สามารถเซตตัวได้แข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เนื้อกาวก็เริ่มจะแข็งขึ้นแล้วครับ แต่ก็ยังมีความนิ่มอยู่นะครับ นี่ครับ สามารถกดได้อยู่นะครับ เป็นเนื้อ กาวแบบ ยางๆนิ่มๆนะครับ เรามาดูรองเท้ากันบ้างนะครับ ว่ารองเท้าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวรองเท้าก็เดี๋ยวผมลองดึงดูนะครับ นี่ครับ แน่นดีมากเลยครับ อืม ตัวริมๆนี่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่บริเวณตรงกลางนะครับ ดังนั้นตัวริมอาจจะมีอ้าๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูความแน่นหนานะครับ ของรองเท้าดูนะครับ ว่ามันจะแน่นหนา พอเพียงพอที่จะปั่นจักรยานได้หรือไม่นะครับ สำหรับตัวจักรยานของผมนะครับ น้ำหนักประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้รองเท้าตัวนี้ ยกจักรยานทั้งคันดูนะครับ ว่ามันจะแข็งแรงเพียงพอที่จะ ใช้งานได้จริงๆหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองกันดูครับ โอเคครับ สำหรับรองเท้าก็ติดแน่นดีนะครับ สามารถยกจักรยานได้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ ไม่มีการหลุดของกาวนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะทำการทดสอบการติดแน่นของกาว Sealex SX เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ ว่าจะมีความติดแน่นแข็งแรงแค่ไหนนะครับ โดยที่ผมน้ำหนัก แปดสิบหก กิโลนะครับ จะทำการจะลองทำการห้อยดูนะครับ ว่าจะสามารถรับน้ำหนักผมได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำการลองห้อยดูแล้วนะครับ ที่ วัสดุสองชิ้นนี่ติดเข้าด้วยกันด้วยกาวตะปู Sealex SX เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับรู้สึกว่า ตัว ทั้งสองชิ้นนะครับมีความรู้สึกว่าแน่น ติดกันเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับความรู้สึกตอนแรกนะครับที่ผมลองทำการห้อย ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ ตอนแรกรู้สึกเกร็งๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมกลัวว่ากาวตะปูนี้จะหลุดนะครับแต่ว่าพอลองได้ห้อยเสร็จแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันมั่นคงแข็งแรงมากๆครับสามารถรับน้ำหนักผมที่แปดสิบหกกิโลได้สบายๆเลยครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนหรือว่าสั่นคลอนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะเอาไปติดชิ้นงานที่บ้านนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่ากาวตะปู Sealex SX เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับสามารถติดแน่นมั่นคงไม่หลุดล่อนง่ายๆแน่นอนครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจกาวตะปูที่ผมใช้ในการทดลองในคลิปในวันนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างใกล้บ้านนะครับหรือว่าถ้าเกิดหาไม่ได้ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับเพียงแค่พิมพ์ว่ากาวตะปู Sealex SX เจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับก็จะสามารถ สั่งซื้อมาใช้ที่บ้านได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับช่าง Joe DIY ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่รับชมช่าง Joe DIY กันจนจบในวันนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้ามีมีอะไรมีอะไรใหม่ๆก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ